สวัสดีครับผมโหน่งโชว์วันนี้ก็จะมาทำหมึกไชยาหมึกก็หมึกนั่นแหละหมึกระยอง แต่ไชยาก็คือไข่เค็มไชยา หมึกกระตอยนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ไข่เค็มไชยา ยังดิบๆอยู่นะครับ นี่ กลมกลิกกลมกลิก จะใช้แต่ไข่แดงนะครับ ไข่ขาวไม่เอา ไข่ขาวเค็ม ในชามนี้เอาไข่ขาวออกไปแล้วเนี่ยไข่แดงมาใส่เลย น้ำอุ่น ใส่น้ำอุ่นแล้วก็ บี้นะครับ ต้องใช้ส้อมแม่ บี้ไม่ไปปะโท นี่ ใช้ส้อมนะครับอ่า ส้อมเนี่ย บี้ช่วยได้ง่ายกว่า โอเค เราก็จะบี้ไม่ให้แหลกมากนะครับพอมีเนื้อของไข่แดงอยู่แบบนี้โอเค ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาล พริกไทย น้ำพริกเผา หอมใหญ่นี่ก็จะ หั่นนะครับ หั่นเป็นเต๋าๆแบบนี้ ไม่ต้องใหญ่มาก อ่า ต้นหอม หั่นเป็นท่อนๆ ประมาณ ห้าเซนติเมตรกะกะเอา เนี่ยแหละกะแล้ว ขึ้นช่ายก็หั่นท่อนเหมือนกัน โอเค กระเทียมอะ ตบก่อนเนี่ย ตบเสร็จแล้วค่อยสับ มีเปลือกนิดหน่อยนะครับจะได้หอมๆ พริกชี้ฟ้านะครับ เครื่องผัดก็ครบแล้วนะครับ วันนี้ก็จะผัดด้วยกระทะเคลือบหินอ่อนกระทะเคลือบหินอ่อน Diamond Chef ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบแปดเซนติเมตรนี้จะมีกระทะ ก้นลึกกับก้นตื้นนะครับ มาพร้อมฝาปิดด้วย ต้มตุ๋นได้
Okay.
กระทะลื่นไม่ติดกระทะนะครับ ใช้น้ำมันน้อยน้ำมันร้อนแล้วก็กระเทียมสับ ตามด้วยหอมใหญ่ หมึกต่อเลยนะครับ หมึกสุกง่าย ใช้ไฟแรงเนี่ยสุกง่าย เสร็จแล้วก็ต่อด้วย น้ำซอสนะครับน้ำซอส ตอนนี้ก็เบาใช้ไฟอ่อนแล้วนะครับเดี๋ยวใช้ไฟแรงเดี๋ยวไข่เขาก็จะสุกรัดตัวนะครับเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็จะใส่ พริกชี้ฟ้าแดงต้นหอม ขึ้นช่าย ทุกอย่างสุกดีแล้วก็พอเลยนะครับพอ จัดใส่จาน นี่นะครับกระทะทำความสะอาดง่ายแค่ใช้กระดาษ เช็ด วิบวับวิบวับแบบนี้ หมึกไชยาพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ หมึกไชยาหมึกกระตอยผัดไข่เค็มไชยานี่เองหมึกไชยาขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับว่าหมึกตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กอะไรเนี่ยครับเป็นตัวตัวไปเลยไม่ต้องไป วิถีพิถันนะครับไม่ต้องไปหั่นเสียเวลาเนี่ยนะ ง่ายๆ อือหือตอนนี้บอกง่ายๆอ่ะซัดเลยหนึ่งคำอืม จะหอมกลุ่นนะครับหอมนี่ตอนนี้ก็กินเนี่ยทั้งพริกเลยเนี่ยพริกหั่นซอยเล็กนะครับกินง่ายครับไม่ได้ประกอบฉาก อืมไปครับไปครับครับเดี๋ยว นี่นะครับแมวร้องกระโดดมาแล้วเนี่ยกระโดดมาแล้ว <laughs> แมวอยากกินด้วยนะครับ กระทะเคลือบหินอ่อน Diamond Chef แข็งแรงทนทาน